When I went just now to the toilet, he wasn't there, so I can't find him. So I wasn't sure whether he was coming or not. But then when I saw the people that we had,
I might go after lunch. That's crazy.
Enjoy.
Perth was Australia. We're originally
ดูนะคะเรือ นั่งได้เหรอ 90 คน ได้ไหม ก็ประมาณนี้ในเรือนะคะ ถึงฝั่งแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทุกคนกำลังออกจากเรือนะคะ ก็จะเดินขึ้น the jetty ดูวิวข้างหลังนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
You're having a nice time?
Yes.
Having a lovely time here.
<laughs> My neighbor.
Is that your neighbours? We're neighbours.
My <laughs>
Oh, lovely.
Alright. <laughs> เพื่อนร่วมเดินทางนะคะ น่ารักค่ะ สนุกค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เห็นไหมคะ แกอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ กับภรรยานะคะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นโรสกับบริชิชนะคะ
Some down there. Look. Lots.
Yeah, a lot.
<laughs>
<laughs> กล้องเอียงกล้องเอียงนะคะ นะคะ Port security เราก็จะไป รอรถ นี่คือผู้โดยสารนะคะ ที่เขามาเที่ยวเขาจะกลับเขารอเรืออยู่นะคะ นี่ก็คือ waiting pier นะคะ Shuttle bus. Hi. บัสก็นี่ค่ะ บัสจะพาเราไปเที่ยวทั่วเมืองนะคะ นะคะเห็นไหมคะ เมืองน่ารักค่ะ น่ารักมากนะคะ ทุกคนก็กำลังขึ้นรถอยู่ Hello hello everyone. วิวสวยไหมคะ รถจะไม่ออกเนาะ นี่ก็คือ Sky Bus ที่จะรับเราไปเที่ยวในเมืองนะคะ ก็ฟรีค่ะ ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ เมืองเขาเป็นเกาะเนาะ ก็จะมีสะพานข้ามเกาะ
They're all
เป็นทางเลนเดียวนะคะ เลนเดียวก็ต้องรอนะคะ ดูสิ สวยไหม บางคนก็มาเล่นน้ำได้นะคะ เมืองเขาสวยค่ะ นั่นไงคือเรือสีแดงเรือที่เรามานะคะ จะใช้เป็นเรือชูชีพด้วยก็ได้ หมายถึงว่า ในกรณีฉุกเฉินนะคะ คอนเทนได้150แต่ว่า150ต้องดูน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้นั่งแค่90เพราะว่าบางคนน้ำหนักหนึ่งคนเนี่ยเหมือน2เท่าตัวเลยเนาะ ของคนคนหนึ่งอะนะคะ ชายหาดเขาก็เป็นกึ่งทรายสีขาวแล้วก็ ไม่ขาวเท่าไหร่นะคะ เป็น บนดินของ volcano นะคะภูเขาไฟ เพราะว่าเขายังอยู่ในเขตภูเขาไฟอยู่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวขากลับถึงจะถ่าย รูปหรือถ่ายวิดีโอในด้านบังกะโลของบ้านพักนะคะ เห็นไหมคะ เห็นรถ truck เมื่อกี้ไหมคะ เป็นห้องนอนห้องครัวอะไรพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ เช่ารถ truck มาก็ดีนะคะ ตู้เย็นก็ใส่ในนั้นได้ด้วยนะคะ บาง truck เขาก็จะมีตัว โซลาร์เซลล์เนาะ ค่ะอย่างเงี้ยอย่างแวนคันเนี้ยมีโซลาร์เซลล์นะคะ สีน้ำเงินนะแวนสีน้ำเงิน มีโซลาร์เซลล์ก็ไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ นิวซีแลนด์นะคะหมู่เกาะ เขาเรียกว่า Island Bay จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกคนต่างพูดแข่งขันกันนะคะคนละภาษาค่ะ สวยไหมคะ ชายหาดตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ หินโสโครกเยอะนะคะ แต่ก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ เพราะว่ามันอยู่ในอ่าวเนาะ ถ้าไปอีกที่หนึ่งในตัวเมืองโอ๊กแลนด์แล้วก็ออกไปนู้นทาง ฝั่งทางใต้ของ เกาะเหนือเนี่ย ไปบ้านเพื่อนแต่ก่อนที่เขาปลูกกีวีกันเยอะๆนะ ตรงนั้นจะสวยมากๆ วิวสวยค่ะ ทิวทัศน์สวยค่ะ ไรจะไม่ กดชัตเตอร์อะไรทั้งนั้นแหละ ก็เป็นวิดีโอยาวไปเลยนะคะ ชัตเตอร์เดี๋ยวไปทำทีหลังก็ได้
Coming into land.
Restaurant
I did over there must be the flight.
เรามาถึงตัวเมืองแล้วนะคะ ลืมเอา currency ของนิวซีแลนด์มาค่ะ อยู่ที่บ้าน ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นฝั่ง
That's where it landed. Just came down.
จะซื้ออะไรตอนนี้ก็จะต้องใช้ currency ของออสเตรเลียนะคะ ไม่ได้ใช้ของนิวซีแลนด์เพราะลืมเอามา นาวเขาก็พามาจอดตรงนี้แหละค่ะ Yeah.